เราจะมาวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดบวบใส่ไข่นะคะ ขั้นตอนแรก เราก็จะมาปอกบวบก่อนนะคะ บวบนี้เป็นบวบหอมนะคะ ไม่ใช่บวบเหลี่ยมนะคะ เขาเรียกว่าบวบหอมนะคะ มันจะเป็น ลูกยาวๆนะคะ เราใช้ทั้งหมดสองลูกนะคะ บางท่าน ก็อาจจะ ผัดทั้งเปลือกนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้ บวบนุ่ม เราก็ปอกเปลือกนะคะ ปอกไปเรื่อยๆนะคะ บางบางทีมันดูเหมือนเยอะนะบวบอะ แต่เวลาผัดไปแล้ว มันจะยุบลงนะคะ เราล้างน้ำก่อนปอกนะคะ บวบ จะได้ไม่อมน้ำ ถ้าเรา ถ้าเราหั่นเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วเราไปล้างน้ำ มันจะเสียรสชาตินะคะ แล้ว อ่า เหมือนวิตามินจะออกไปอ่ะ แล้วมันจะไป มันจะทำให้บวบมีอมน้ำ ปกติบวบอ่ะ ใน ในลูกบวบอ่ะ เขามีน้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ จะได้ไม่เสียรสชาตินะคะ ตัวนี้ใช้สองลูกค่ะ เราจะทำเมนูแบบบ้านๆ อ่า เหมือน อ่ะ สมัยที่เราเด็กๆอ่ะนะคะ ที่ ที่ว่า อ่ะ แม่เราผัดให้เราทานนะเนาะ อ่ะ โอเค เราปอกเสร็จแล้วนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการหั่นนะคะ หั่นหรือว่าฝานนะคะ หั่นให้ ให้ ให้ ให้สไลด์เฉียงๆนะคะ สไลด์ออกเฉียงๆ จะได้สุกง่าย โอเค เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่มันก็จะได้ แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไป อ่า พอเราหั่นเสร็จแล้ว เราก็ไปเตรียมกระทะใส่น้ำมันนะคะ เตรียมกระทะใส่น้ำมันเลยนะคะ แล้วก็ ใส่กระเทียมนะคะ เราก็เจียวไปนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมค่อยพอหอมนะคะ ให้พอเหลืองๆหอมๆนะคะ เราก็จะใส่บวบเข้าไปเลย ใส่บวบลงไปเราก็ผัดนะคะ เราก็ผัดบวบไปมา ให้บวบพอสุกนะคะ ถ้าสุกเราก็จะรู้เลยว่าสีบวบก็จะเปลี่ยนไปนะคะ สีบวบก็จะไม่ขาวนะคะ สีบวบก็จะ อ่า สีบวบก็จะออกใสๆนะคะ มันจะไม่ขาว ถ้าบวบสุกอ่ะ มันจะออกใสๆนะคะ ไม่ออกเป็นสีขาวนะคะ นะคะ นี่นะคะ บวบก็จะเริ่มสุกนะคะ แล้วก็ผัดไปมานะคะ ผัดบวบใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ ขั้นตอนไม่ยาก ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ นี่นะคะ พอบวบ อ่ะ พอบวบ อ่ะ พอสุกแล้วนะคะ พอบวบจะสุกแล้ว เราก็จะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ จะตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ อ่า บวบเริ่มสลดแล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่า นี่นะคะ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่ไข่ไปสองฟองนะคะ น่าทานไหมคะ อ่า เราก็ปรุงตอนนี้เลยนะคะ เราจะจะใส่น้ำปลารสดี ใส่ซอส นางรม ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปรุงด้วย ผงนัวหรือผงชูรสก็ได้นะคะ แล้วก็ผัด อ่า ให้ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ เขาสุกอะ ให้เขาสุกจริงๆอะ อ่า แล้วเราก็จะได้ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้มีความสุข ในการรับชมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องย่าฮาร์เล่ย์ Story ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันเนาะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ